มาครับทุกท่านใกล้เที่ยงแล้วให้อาหารตัวไหม ที่มาจากหลายๆแผ่นที่มันติดแผ่นกระดาษนะครับที่เราลองไข่ ให้แม่บี้หลายวันหลายรุ่น <laughs> รวมกัน นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไม หลายๆท่านว่าเอ๊ะทำไม Hookkham ทำไมเลี้ยงหลายรุ่นหลายเหล่า คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงหลายรุ่นหลายเหล่าแต่ว่าเมื่อเขาเกิดขึ้นมาแล้วท่านเราก็สงสารเนาะ สงสารตัวไหมแล้วก็เลี้ยงนะครับผมคอยดูแลเลี้ยงดูเขานะท่านแบบนี้แหละครับ ก็รวมรุ่นรวม หลายๆจากที่มารวมกันในแผ่น <laughs> เขี่ยรวมกันไว้นะครับผม แล้วก็พออันนี้กินเสร็จตอนเย็นเราก็จะเปลี่ยนกระด้งใบใหม่เอาเขาออกเพราะมันจะมีไข่ด้านล่างอีกที่ อีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่แตกนะครับผม โรยบางๆให้ทั่วเลยครับทุกท่านเขาก็จะมากินเนาะ เสียดายทุกท่านเนาะเลี้ยงด้วยรัก ทำไงได้เขาเกิดมาแล้วเราก็ดูแลเขาไปเต็มที่เห็นไหมครับเนี่ยไข่ที่ยังเหลืออยู่ด้านหน้าก็มีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับผม เนี่ยที่มันหลายรุ่นหลายเหล่านะครับผม ค่อยๆเลี้ยงดูเขาไปนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเขาก็โตนะครับผม ตรงนี้ก็เท่ากับแผ่นหนึ่งเลยนะครับนี่ เท่ากับปากหนึ่งที่เราส่งให้ลูกค้านะครับที่มันเต็มเต็มแผ่นนะครับผม ไม่ได้น้อยๆนะนี่ตรงนี้ก็น่าจะเลี้ยงได้ประมาณสิบ สิบห้ากระด้งนะครับสิบห้าถึงยี่สิบกระด้ง อ่ะเสร็จแล้วพอ เลี้ยงง่ายๆท่านเน้นเลี้ยงง่ายๆสบายๆเนาะเราสะดวกแบบนี้เลี้ยงเลยนะครับทุกท่าน ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์อะไรมากมาย ขอแค่ว่าตั้งใจใส่ใจดูแลแล้วก็ ตั้งใจเลี้ยงดูเขานะผมเดี๋ยวเขาก็โตนะครับผมไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ต้องดึงตรงนี้ลงมา มันไม่ตรงข้อต่อ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปส่งของให้ลูกค้านะครับผมที่ ยังส่งไม่เสร็จเมื่อวานนิดนึงนะครับ สี่ห้า ท่านนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวรอรุ่นถัดไปเนาะเดี๋ยวผมคำจะแจ้งนะครับผมทุกท่านไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากนะครับทุกท่านแล้วก็ไหมมันก็เลยตามที่เป้าเราตั้งไว้ก็เลยว่ายังไม่พอนะครับผมยังไม่ได้อยู่ประมาณ สิบกว่าท่านนี่แหละครับผมนะครับ สิ้นเดือนนะครับผมสุกอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เริ่มมีพันไหมส่งช่วงประมาณต้นเดือนกันยานะครับผมทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะจำหน่าย พันไหมเป็นลังด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้สั่งจองไว้เนาะก็จะมีไม่กี่ชุดนะครับผมนะครับ ถ้าได้สนใจก็สั่งจองเข้ามาได้เนาะ นะครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านหลากสีนะครับผมทุกท่านเนาะไม่ใช่พันธุ์ดัดแปลงนะครับวันนี้จะเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงมาแต่ดั้งเดิมนะครับผมที่ยายๆป้าๆเลี้ยงมาที่บ้านนะครับผมนานหลายปีแล้วนะครับท่าน <laughs> หลายสิบปีแล้วนะครับผมเขาก็จะทนนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ